สวัสดีค่ะ ชื่อแหม่มนะคะ พิกุล ถนอมพันธ์ค่ะ ปัจจุบันก็อยู่ในตำแหน่งผู้ช่วยผู้จัดการทีมงาน MT4/23 ค่ะ ก่อนมามิตรแท้ทำอะไรนะคะ แหม่มจบจากคณะวารสารศาสตร์และสื่อสารมวลชนมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ จบมาก็มีโอกาสนะคะดีๆในชีวิตค่ะ ได้เป็นผู้ประกาศข่าวภูมิภาคทางช่องเจ็ดสีนะคะ เป็นภาคตะวันออกก็ทำอยู่ทั้งหมด 4 ปีครึ่งด้วยกัน ไม่ทราบว่าพอจะคุ้นหน้านี้บ้างหรือเปล่านะคะ หลังจากนั้นก็ยังมีโอกาสได้เป็นนักจัดรายการวิทยุนะคะ ที่จังหวัดระยองนะคะ อีกหลายคลื่นด้วยกันก็ทำอยู่ประมาณ 10 ปีได้นะคะ ก็อยู่ในแวดวงสื่อสารมวลชนกันมานะคะ แล้วก็ยังทำอีกหลากหลายธุรกิจค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการขายปุ๋ยนะคะ เปิดร้านกาแฟค่ะ เห็นเขาเปิดเราก็เปิดบ้าง เปิดแล้วรุ่งไหมนะคะ ไม่รุ่งค่ะ ทำธุรกิจเครือข่ายนะคะ ก็ทำมาแล้วนะคะ หลายบริษัทอยู่ทีเดียว ทำนาค่ะนะคะ ก็ทำมาแล้วเช่นกัน และก็ยังมีเล่นหุ้น เราก็ไปเล่นกับเขาด้วยนะคะ แต่ก็ยังไม่รุ่งสักอย่างนะคะ เราก็ไม่อยากจะทำงานประจำเนาะ ที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นเหมือนฟรีแลนซ์นะคะ ก็ไม่ใช่งานประจำเลย อยากจะทำอะไรที่มันสร้างชีวิตที่ไม่ใช่แค่การเลี้ยงชีวิตค่ะ แต่ในเมื่อมันยังไม่สำเร็จ มันก็เลยต้องเลือกงานที่เลี้ยงชีวิตก่อนนะคะ เลยได้กลับมาทำงานประจำค่ะ ถอยเพื่อก้าวไปให้ไกลยิ่งกว่าเดิมนะคะ ปัจจุบันก็เป็นธุรการค่ะ อยู่ที่โรงเรียนของรัฐแห่งหนึ่งในจังหวัดระยอง และก็ทำมิตรแท้ควบคู่กันไปด้วยค่ะ เข้ามามิตรแท้ได้อย่างไรนะคะ มันเป็นคนเปิดโอกาสตัวเองค่ะ มีอะไรที่เข้ามาเนี่ยเราก็พยายามที่จะไปทำนะคะ ถ้าหากว่ามันไม่ได้เหลือบากกว่าแรงเนาะ เราก็ลองมาหลายอย่าง ก็คิดว่าถ้าเราจะทำธุรกิจต่อไปเนี่ย ธุรกิจนั้นจะต้องเป็นธุรกิจที่ไม่ต้องลงทุน หรือถ้าลงทุนก็ต้องลงทุนที่น้อย และก็ต้องเป็นสินค้าที่คนจำเป็นจะต้องใช้ด้วยนะคะ เพราะหลังจากที่เราได้เคยทำมาเป็นธุรกิจเครือข่ายเนี่ย มันดีแต่ว่าสินค้าเนี่ยมันเหมือนว่าคนไม่จำเป็นต้องใช้ เราต้องใช้แรงมากในการที่จะพยายามให้เขามาซื้อสินค้ากับเรานะคะ ก็เลยไปเจอกับธุรกิจประกันภัยค่ะ ซึ่งตอนแรกมีน้องแถวบ้านเนี่ยชวนไปทำกับโบรกเกอร์อยู่ที่หนึ่งนะคะ ก็ไปทำอยู่ได้พักหนึ่งรู้สึกว่ามันก็โอเคนะ ธุรกิจนี้ทุกคนจำเป็นต้องใช้ใช่ไหมคะ ก็มีพี่ที่รู้จักกันค่ะ ก็ต้องขอบคุณพี่หนูเล็กนะคะ ที่ได้ชวนไปฟังของมิตรแท้นะคะ พอไปฟังแล้วเราก็รู้สึกว่าชอบเลย นี่เลยธุรกิจที่เราตามหานะคะ ไม่ต้องลงทุนค่ะ สินค้าเราจำเป็นจะต้องใช้และที่สำคัญมีแผนการตลาดแบบเครือข่ายที่ เดิมเนี่ยเราเป็นคนที่ชอบธุรกิจเครือข่ายอยู่แล้ว เพราะว่าธุรกิจเครือข่ายเป็นธุรกิจที่เราไม่ต้องลงทุนหรือว่าลงทุนน้อย แล้วก็เป็นธุรกิจที่เราเป็นเจ้าของได้ เป็นการย่นระยะเวลาความสำเร็จนะคะ ซึ่งเราจะไม่ใช่แค่เซลล์ขายประกันค่ะ เรียนรู้ยังไงนะคะ เอาจริงๆ ธุรกิจมิตรแท้น่ะคือทำง่ายมากๆนะคะ เพราะว่าเราเป็นสินค้าที่ทุกคนเนี่ยจำเป็นจะต้องใช้อยู่แล้ว เราก็แค่เปิดตัวว่าเราเนี่ยขายประกันรถอยู่นะ ลูกค้าก็พร้อมที่จะวิ่งมาหาเราแล้วล่ะค่ะ แต่สิ่งที่เราต้องทำเราก็ต้องเรียนรู้ในเรื่องของสินค้าเงื่อนไขต่างๆ เพราะว่าถ้าเราไม่รู้ ถ้าหากว่าลูกค้าถามมาแล้วเราตอบไม่ได้ ความน่าเชื่อถือก็จะไม่มีถูกต้องไหมคะ และความน่าเชื่อถือจำเป็นอย่างมากในธุรกิจของเราค่ะแหม่มเองก็เข้าอบรมทุกครั้งที่มีโอกาสนะคะ และยิ่งเดี๋ยวนี้เป็นโลกแห่งออนไลน์ค่ะ บริษัทมิตรแท้เรามีทั้งการอบรมออนไลน์ผ่านซูมหรือว่าคลิปวิดีโอต่างๆที่ใน YouTube นะคะ มากมายไว้คอย support เราแล้วก็ทีมงานด้วยนะคะ ผลลัพธ์ที่ได้จากการทำธุรกิจมิตรแท้นะคะ เรามีรายได้เพิ่มมากขึ้นแน่นอนค่ะ นอกจากงานประจำก็เหมือนมีรายได้เพิ่มมาอีกหนึ่งกระเป๋านะคะ ซึ่งว่าถ้าหากเกิดเหตุฉุกเฉินกับงานประจำของเราขึ้นมา เขาอาจจะไม่ต่อสัญญากันแล้วก็ได้นะคะ เราก็ยังมีกระเป๋าสำรองนะคะที่เป็นมิตรแท้ค่ะ และอีกอย่างที่แหม่มรู้สึกว่าแหม่มได้สิ่งดีๆจากมิตรแท้ก็คือเราได้ความรู้เรื่องของประกันภัยที่เพิ่มมากขึ้น จากแต่เดิมเราก็รู้เพียงแค่นิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองนะคะ เราสามารถจะนำสิ่งเหล่านี้ไป ให้คำปรึกษากับลูกค้าแล้วก็คนที่เรารู้จักได้ค่ะทำไมต้องมิตรแท้ คือเมื่อก่อนเนี่ยแหม่มเคยทำโบรกเกอร์นะคะ แล้วเวลาลูกค้าเกิดปัญหาขึ้นมาเนี่ย มันก็ค่อนข้างยากในการที่จะตามเรื่อง แต่ว่าที่มิตรแท้เรามีที่ปรึกษา คือตั้งแต่ระดับหัวหน้าเราไปจนถึงผอ.พิพัฒน์หนูเรียงสาย แล้วก็มีผู้บริหารที่เข้าถึงได้ เรามีแผนกต่างๆของบริษัทค่ะที่คอยช่วยเหลืออย่างดี และก็ที่สำคัญคือมีแผนการตลาดแบบเครือข่าย ที่เราเป็นเจ้าของธุรกิจได้ เราจะไม่ใช่แค่เซลล์ขายประกันค่ะ สิ่งที่อยากบอกอยากเล่านะคะ คือ นอกจากบริษัทที่ดีแล้วนะคะแหม่มรู้สึกว่าแหม่มโชคดีมากๆค่ะ ที่ได้อยู่ทีมงานนี้ คือเราทำงานกันแบบพี่น้องทำงานกันแบบสนุกไม่เครียดค่ะ ไม่กดดันมีความสุขมากนะคะ ที่ได้อยู่ทีมงาน MT4/23 นี้ แล้วก็ได้อยู่กับบริษัทมิตรแท้ประกันภัย วันนี้ค่ะ ถ้าหากว่าเราทำงานอะไรอยู่ก็ตาม เราสามารถทำมิตรแท้ควบคู่กันไปได้นะคะ ทำไม่ได้ดีดีกว่าไม่ได้ทำขอบคุณค่ะ